กกตครับได้สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
เจ้า
นะครับในหลาย ๆ พื้นที่เลย
เจ้า ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสอง หน่วยเลือกตั้งทั่วทั้งประเทศเลยนะเจ้า
ใช่ครับ
แล้วก็จังหวัดลำปางเฮานี่ติดหนึ่งในยี่สิบสองหน่วยเลือกตั้งเนาะ
ครับ
ที่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งต้องบอกว่ายี่สิบสองหน่วยเนี่ยก็จะมีทั้งที่จะต้องเลือกตั้งสจใหม่
ครับ
เลือกตั้งนายกอบจใหม่หรือบางหน่วยเนี่ยเลือกทั้งสองอย่างเลยใหม่
ครับ ใจ
นะแต่ลำปางของเฮาเนี่ยคือมีอยู่หนึ่งหน่วยที่จะต้องเลือกใหม่นั่นก็คือเตรียมอำเภอเมืองปาน
อือฮึ ครับ ครับ
นะเจ้า
ไปทักทายนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากท่านผอทองเนตรดูใจครับ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง สวัสดีครับท่านผอครับ
ครับ สวัสดีครับดีเจดิวครับผม
ครับผมวันนี้อยู่กับน้องส้มและก็ดีเจดิวนะครับผอครับ
น้องส้มเปยนะครับ
เจ้
ครับ
ผม
า
ผม เป็นจะได้ครับผอครับสาเหตุของการที่จะต้องเลือกตั้งนายกอบจใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางแค่หนึ่งเขตและหนึ่งหน่วยเลือกตั้งต่ออันเนาะผอเนาะ
ครับผมหนึ่งหน่วยเลือกตั้งครับ
ครับผมเหตุมาจากอะหยังครับผอครับ
อ่า ครับอ่าถ้าเขาจำกันได้นะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขามีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า
อ่าทุกทุกหน่วยเลือกตั้งของจังหวัดลำปางเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหน่วยนะครับตอนเนี้ยอ่าพอวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เสร็จเนี่ยครับเขาอ่าก็ได้ลงคะแนนกันเสร็จสับแล้วก็มีการนับคะแนนนะครับพอตรวจสอบแล้วเนี่ยมีอยู่หนึ่งหน่วยนะครับอ่าปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
บัตรเลือกตั้งนะครับที่จ่ายไปกับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็คะแนนบ่เท่ากันนะครับ คะแนนที่ออกมาเนี่ยบ่เท่ากันนะครับเขา
อื
อืม
ก็ได้
ม
ทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็ได้รายงานทางกกตอบจกกตอบจก็ได้รายงานกกตจังหวัดกกตจังหวัดก็รายงานกกตกลางนะครับกกตกลางเบิ่งก็ได้ประชุมกันตะวามีมติกันตะวานะครับพร้อมกันหมดเช้ากันหน่วยนะสิบเอ็ดสิบสองจังหวัดนะครับของเขาก็ติดเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งหน่วยนะครับอันนี้เป็นการลงคะแนนใหม่ครับไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการเลือกตั้งใหม่นะ
ครับ ครับ
อ๋
ครับ ถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็
อืม
อ
จะจะได้เลือกตั้งทั่วจังหวัดนะครับเขาเป็นการลงคะแนนใหม่เฉพาะหน่วยเลือกตั้งไอ้ที่ยันหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดตำบลทงกล่าวอำเภอเมืองปานครับผม
ครับ ก็คือในหมู่บ้านนั่นเองนะครับเนาะ ใน ในหน่วยนั่นนะครับ
ครับ ครับเฉพาะหน่วยที่เจ็ดครับเฉพาะหน่วยที่เจ็ดที่ตำบลทงกล่าวนะครับ
ครับ
ที่จะมาลงคะแนนกันนะครับ เพราะว่ากกตให้
อ๋อ
ยกเลิกผลการผลการเลือก
อืม
ผลการลงคะแนนเมื่อวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ลงคะแนนใหม่ครับผม
ครับ อืม นะครับ จริง ๆ แล้วใน ในพื้นที่หั้นก็มีผู้ อย่างหน่วยเจ็ดเนี่ยผู้ใช้สิทธิ์นี่กี่คนนะครับ ประมาณ
มีผู้มีสิทธิ์เลือกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่ร้อยกว่าคนครับสี่ห้าห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนนี่ครับ
อ๋อ ห้าสี่สิบเอ็ด
อืม
โดยประมาณนะครับ
สี่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดคนครับผมโดย
สี่
สี่
ประมาณ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ดคน
คนเนาะอ๋อ
เจ้า
ครับผมครับ
ครับผม ก็ อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ ก็อยากจะให้
ครับผมได้ขึ้นเพราะว่า
อืม
นับคะแนนเสร็จนะครับนับคะแนนเสร็จเอามาไอ้คิดมาตรวจสอบกันว่าบัตรที่จ่ายไปกับคะแนนนายกที่ได้มาไปบวกกับบัตรเสียบวกกับบัตรบ่ลงคะแนนมันเท่ากันนะครับ
ครับ
อ๋
มัน
อืม
บัตรบัตรที่จ่ายไปกับกับบัตรดีบัตรเสียบัตรบ่ลงคะแนนน่ะบวกกันแล้วบ่เท่ากันนะครับ
อ
อืม
ไปหนึ่งบัตรนะครับ
อ๋
อ๋อ ก็คือล้ำไปหนึ่งบัตร เกินไปหนึ่งบัตรนั่นเองนะครับ
ครับ อ่าอ่าครับคะแนนหายไปหนึ่งบัตรครับผม
นั่นก็คือ ครับอ๋อ อันนี้หายหายแม่นก่อครับ
หายไปหนึ่งบัตรเนี่ยเจ้า
อ่าหายไปครับผม
อื
อ๋อ
มครับ ก็ทำให้ต้อง
ตรวจคณะคณะกรรมการก็ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วอันอาจจะซุกในในลืมบัตรลืมหีบลืมอย่างก็ก็ตรวจสอบกันแล้วสองสามรอบก็บ่เจอนะครับก็ก็รายืงานมาครับ
บ่มี อ ม
อ๋อ
อืม
เออ เนาะ อาจจะ
อาจจะเป็นครับ
หายไป
อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าบ่ได้ย้อนลงหีบอะไรอย่างประมาณเนี้ยครับ
อื
อ๋อ อาจจะ
หรือ
ม
ติดมือ
ความพลั้งเผลออ่าแม่นอาจจะที่มือไปบ่ได้ย้อน
เอ่อติดมือไป น่ากะ
ครับ
ครับ ในวิธีขั้นตอนการลงคะแนนใหม่นี่ต้องยะจะใดพ่องครับผม
ครับตอนนี้ทางไอ้ตะวาได้ทางสำนักงานกกตจังหวัดได้รับแจ้งจากกกตกลางนะครับก็ได้ประสานครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันที่สิบสามนี้เป็นวันพุธนี้เพิ่นก็จะประชุมกัน
ครับ ครับ
นะครับก็ก็ก็เฉพาะก็ลงคะแนนเฉพาะหน่วยเลือกตั้งนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยที่เจ็ด
อืม
ครับ
ตำบลทุ่งกาวหน่วยเดียวนะครับเมื่อวันที่ในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับอาทิตย์หน้านะครับ
อืม อาทิตย์หน้านะครับ
อืม
ซึ่งที่จะถึงนี่
อาทิตย์หน้าพุ่นเนาะครับผมครับ
เจ้า
นั่น
ผมครับ
ติดหน้า ซาวสองหน่วยที่ต้องเลือกมานี่พร้อมกันหมดเลยแม่นก่อเจ้า ผอ
ครับผมครับพร้อมกันครับ
อืม
อืม เวลาเดิมนะครับ แปดโมงถึงห้าโมงแลงเหมือนเดิมเนาะ
ครับแปดโมงถึงห้าโมงครับแปดโมงถึงห้าโมงแล้วทีนี้ทางไอ้ทางกกตอบจเพิ่นก็จะได้มาประชุมกันว่าเออเพราะว่าในระเบียบท่านเปิดอยากให้แต่งตั้งกรรมการชุดเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่อันนี้อันนี้ก็เป็นอำนาจของกกตท้องถิ่นนะครับแล้วก็จะใจ
อ๋อ
หน่วยเลือกตั้งเดิมที่เลือกตั้งเดิมนะครับแล้วก็จะใจบัญชีรายชื่อที่เคยใจที่ที่มีอยู่ถ้าบอกมีอยู่ก็จัดหาขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้สั่งซื้อบัตรเลือกตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางทางส่วนกลางเพิ่นก็จะส่งบัตรเลือกตั้งมาทางไปรษณีย์แต่กกตอบจเพิ่นก็จะได้ดำเนินการประทับตาแล้วก็จะส่งไปให้ทางกรรมการก็จะอาจจะได้ดำเนินการจัดอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งใหม่นะครับเพื่อที่จะ
ครับ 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 ครับ
อืม
ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำขึ้นครับ
อืม เนาะ เราก็จะต้องมีการทบทวนกันแหมรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ด้วย เพราะเป็นข้อห่วงใยเนาะ
ครับผมครับ
อ่า จริง ๆ แล้วลำปางเรา
ครับ
เราบ่มีเหตุการณ์จะอี้มา อ่า เกย เกยมีก่อครับผม ผอ. ครับ ที่ผ่านมาครับ เหตุการณ์นี้ในลำปาง
เอ่อเคยเคยเคยมีอยู่เหมือนกันครับในตอน
อืม
ถ้าจำกันได้เคยเขามีการเลือกตั้งตอนโควิดเนาะเลือกตั้งสส
อื
เอ่อเลือก
อืม
ม
ทั่วไปครั้งที่แล้วนะครับ
ครับ
อ่ามันก็มีอาจจะมีบางหน่วยที่มีการลงคะแนนใหม่บางหน่วยอาจจะมีการนับคะแนนใหม่
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ครับผมก็เคยมีอยู่ครับเคยมีอยู่
ที่ ครับที่นี่มี มีผลต่อการ อัน รับรองนะครับ ในส่วนของ อ่า นายกเองแล้วก็ สจ. จะใดพ่องครับผม
เอ่อในส่วนของการประกาศผลเนี่ยนะครับทางถ้าวันที่ยี่สิบสามนี้เขาดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบ่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นหมายความว่าบ่มีบัตรขยิงบ่มีบัตรหายบ่มีคะแนนหายอย่างเกิดขึ้นเขาก็รายงานไปทางกกตเพิ่นก็จะได้เข้าประชุมนะครับถ้าบ่มีอะไรอย่างเกิดขึ้นก็
ครับ ครับ
ก็จะ รับรองภายในสามสิบวันนับแต่วันเลือกตั้งก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนาะ
อ
ครับภายในสามืสิบ
อ๋อ
ม
วันนะครับเริ่มแรกที่ที่ผู้สมัครบ่มีเรื่องร้องนะครับถ้า
ครับ
ผู้สมัครมีเรื่องร้อง
ครับ
คัดค้านอยู่ก็อาจจะกกต.เพิ่นก็มีระยะเวลาที่จะรับรองผลภายในหกสิบวันครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการรับรองผลนายก
นับแต่วันเลือกตั้ง
อบจ.ลำปางเนี่ยจะต้องหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เลือกตั้ง อ่า ลงคะแนนใหม่แม่นก่อครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับต้อง
ครับ
อืม
มาแต่นี่เพราะว่าไอ้ผลผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่หนึ่งของของหน่วยที่เจ็ดตำบลทุ่งกวาวเนี่ยเปิ้นกกต.เพิ่งยกเลิกไปก่อน
ครับ อา
แล้วก็ต้องรอวันที่สามนี่ครับเอาคะแนนสามนี่เข้าไปรวมครับผม
ครับ ที่นี่ในส่วนของ
อ๋อ
สจ. มีการร้องเรียนอะหยังก่อครับที่ผ่านมาครับ
เอ่อก็มีมีห้องครับสจก็ก็มีห้องครับมีการร้องเรียนของกันตอนนี้กำลังไอ้บางบางเรื่องก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงบางเรื่องก็ตรวจมูลกรณีนะครับบางเรื่องก็เป็นสำนวนไปนะครับ
อืม ครับ ทีนี้ในส่วนของลำปางเราจะต้องมีการประกาศพร้อมกันเลยก่อน
อืม
หรือว่าจะต้องประกาศ อ่า สจ. ก่อนหรือนายกก่อน แล้วก็ว่ากันแหมกำแม่นก่อครับ หรือว่า
ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นอำนาจของกกต.ครับที่ท่านนะครับ
อ๋อ
อืม
ที่ที่เพิ่นจะได้เอาจะประกาศอย่างไรก่อนเพราะว่า
อืม
ถ้าถ้าจังใดอย่างไรเนี่ยถ้าสจเนี่ยถ้าบ่มีเรื่องร้องนะครับทั้งสามสิบเขตสามสิบเขตใดบ่มีเรื่องร้องเพิ่นก็ถึงประกาศมานะครับภายในสามสิบวันนะครับแต่ถ้าเขตใดถ้าเขตใดมีเรื่องร้องมีสำนวนเข้าไปก็อาจจะขยายไปเป็นหกสิบวัน
อืมครับ ครับ อืม ครับผม อะ ในช่วงท้ายนี้นะครับ อยากจะให้ท่าน ผอ. ครับ ได้ฝากข้อห่วงใย เรา เราจะมีการเลือกตั้ง อ่า ท้องถิ่นแหมสองเวทีด้วยกัน เทศบาลและก็ อบต. ครับผม ฝากถึงพี่น้องประชาชน และก็ทางด้านของหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยโดยคณะกรรมการเนาะ เชิญ ผอ. ครับ
ครับผมในการเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีของจังหวัดลำปางเรานะครับทั้งทั้งสี่สิบสามเทศบาลนะครับทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับทางกกต.แต่ว่าเป็นก็มีมติรับแผนนะครับเห็นชอบแผนการดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับสี่สิบสามแห่งจะเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรับสมัครระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถึงสี่เมษายนนะครับของหกแปดนี่นะครับกับกกต.อันเปิดเห็นชอบแผนละนะครับแต่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล
อืม
อืม
ทั่วประเทศอยู่นะครับทั่วประเทศอยู่นะครับก็ของเขาของแต่ว่าลำปางก็ได้มีคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งก็ได้แบ่งเขตไปให้กกต.พิจส่งไปให้กกต.พิจารณาครับผม
ครับ ครับเนาะ
หลังจากนี้ก็จะช่วงเนี้ยนะครับช่วงวันที่สิบนะครับถึงสิบสี่นี่นะครับ
ครับ
ก็เป็นช่วงที่รับสมัครกกต.ประจำเทศบาลนะครับ
อืม
ท่านใดที่มีคุณสมบัติแล้วก็บ่มีลักษณะต้องห้ามนะครับที่อยู่ในอำเภอที่เทศบาลนั้นตั้งอยู่นะครับก็ไปสมัคร ได้เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล
ได้ ครับ ครับ
นะครับรับสมัครพร้อมกันหมดนะครับสิบถึงสิบสี่
อืม
กุมภาพันธ์นี่นะครับ
ครับ
อืม
หมดเขตวันที่สิบสี่นี่นะครับในช่วงนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในการ
ผม ได้ ครับ
สรรหากกตท้องถิ่นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้รอนะครับรอว่ากกตก็จะประกาศเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลมาเมื่อใดแล้วก็จะได้เข้าสู่ในเรื่องของการรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีช่วงสามสิบเอ็ดมีนาคมถึงสี่เมษายนครับ
อา ครับผม ขอบคุณข้อมูลจากท่าน ผอ. นะครับผม
ครับผม ครับผมครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณเจ้านะครับผม
ต้นยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
อันนี้ก็คือทางด้านของท่าน ผอ. กกต. นะครับ
เจ้า
ลำปางของเรานะครับ ตีได้อู้จ๋ากันนะครับ ก็ต้องมีการลงคะแนนใหม่
เจ้า
นะครับ ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง หน่วยที่เจ็ด
ครับ
เจ้า
ตำบลตุงกวาว
อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเจ้า
ครับ วันนี้คือทั้งหมดนะครับของข่าวเที่ยงเมืองเหนือ วันนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า